โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่อง S1NG STORY นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวลำโพง Kimiso นะครับ หรือ KMS-S1 นะครับ S1 นั่นเองนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ตัวนี้ ตรงนี้เขียนว่า enjoy yourself in the paradise of music นะครับ แปลว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคนะครับลำโพงก็จะรูปร่างประมาณนี้นะครับ กล่องที่มารีวิวมันกล่องมันบุบๆหน่อยนะครับโอเคนะครับลำโพงจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบนะครับ ต่างกันยังไงนะครับ ก็ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ หัวมนๆนะครับ ตรงนี้ก็ตัวนี้กับตัวนี้จะคล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันมาคล้ายๆกัน แล้วก็ตัวที่ผมมารีวิวคือตัวนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะต่างกับตัวนี้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรตรงนี้มันบุบหน่อยนะ ตรงนี้จะเป็น KMSS2 นะครับผม อ๋อ มันมี S2 กับ S1 นะครับผม แต่ตัวที่ผมเอามารีวิวเนี่ยมันเป็น S1 นะครับ S1 จะเป็นเหลี่ยมๆหน่อย แต่ถ้า S2 เนี่ยจะเป็น มนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันว่าตัวลำโพงจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับผม โอเค กล่องจะบุบหน่อยนะ นะครับอย่างนี้ ก็ด้านในนะครับ ถือว่าดีนะครับ มีการบุโฟม ขนาดบุโฟมมา กล่องยังบุบเลยนะครับ ขออนุญาตเอาลำโพงออกจากกล่องสักครู่ โอเคครับ นี่คือเจ้าตัวลำโพง KMS-S1 นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะถ่ายแถมสายมาให้ 2 เส้นนะครับ ก็คือ USB Micro ที่เป็นสายชาร์จนะครับ กับAUX for AUX มันคือ 3.5 มิลกับ 3.5 มิลเสียบต่อโทรศัพท์กับมือถือนั่นเองนะครับ เรามาดูที่ตัวลำโพงนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ มีลำโพงอยู่ 2 ดอกนะครับ ซึ่งนะครับ ลืมเลย โอ้ย ลืมได้ไง ลืมได้ไง เรามาดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ สเปคที่กล่องนะครับ นี่นะครับ จะเฉียงๆหน่อยนะ ก็เขาบอกว่าเป็นลำโพงขนาด 15 วัตต์นะครับ บลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับ เป็นสเตอริโอ 2.0 นะครับ แล้วก็ Output Power เนี่ย เป็นลำโพงขนาด 5 วัตต์ 2 ดอก นะครับผม 5 วัตต์ 2 ดอก นะครับผม มีอะไรอีก เป็นแบตเตอรี่ขนาด 1,500 มิลลิแอมป์นะครับ charging นะครับ ก็เป็น 5 โวลต์ของไมโครนะครับผม เขาบอกว่าระยะการเล่นเพลงเนี่ยจะอยู่ประมาณ 4 ถึงชั่วโมง 4 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แล้วขึ้นอยู่กับ volume นะครับ แล้วก็การชาร์จเนี่ยอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับผม ประมาณนี้ น้ำหนักเขาบอกว่าอยู่ประมาณกิโลนิดๆนะครับ กิโล 1 ขีดนะครับผม โอเค เรามาดูที่ตัวลำโพงกันดีกว่านะครับ ถึงโลเหรอ มันเบามากเลยนะครับ ก็ ในรูปในวิดีโอนะครับแล้วก็จะมีคำว่า Kimiso นะครับเป็นยี่ห้อของเขานะครับผมแล้วก็มีตรงนี้จะเป็น จอสถานะนะครับแปะไอ้กันรอยไว้นะครับผมด้านบนนะครับก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับปุ่มผมว่ามันดูมันเรียบๆไปนะมันดูแบบว่า มันควรจะให้ตัดสีอื่นนะครับมันดูแบบว่า พูดง่ายๆคือมันกองแกงนะครับอ่ะโอเคเราไม่บ่นละกันนะครับก็ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มโหมดปุ่มไฟนะครับปุ่มลดเสียงปุ่มเพิ่มเสียงนะครับมี Equalizer ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า Equalizer สามารถปรับได้หรือเปล่านะครับปุ่มplayback นะครับปุ่ม stop นะครับ stop play นะครับแล้วก็ปุ่มforward ไปข้างหน้านะครับผมโอเคนะครับเรามาดู ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมี ช่องเสียบไมค์นะครับไมค์ที่เป็นไมค์แจ็คนะครับผม ช่องเสียบไมค์แจ็คนะครับผมมีช่อง AUX นะครับผมช่อง USB นะครับmicro SD card แล้วช่องชาร์จที่เป็นแบบ ไมโคร 5 โวลต์นะครับ DC นะครับผมแล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับโอเคไม่มีอะไรนะครับพลาสติกนะครับ น่าจะแข็งแรงอยู่ด้านข้างไม่มีอะไรนะครับผม เหมือนกัน2ฝั่งโอเคเรามาเปิดปุ๊บพร้อมๆกันเลย เปิดขึ้นมา
Bluetooth mode.
นะครับลำโพงจะมีไฟนะครับไฟไม่ใช่ RGB ไฟไม่ใช่เป็นไฟวงแหวนนะครับเป็นไฟหลอดนะครับเห็นชัดเจนเลยครับเด่นหลาเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นไฟนะครับ คิดว่าหลบสายตาไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆเห็นหรือเปล่ามันเป็นหลอดโหนด LED นะครับ หลอดโหนด LED นะ อย่าไปซีเรียสกับราคานี้นะครับราคาอยู่ประมาณไม่เกินพันครับอยู่ประมาณ 700-800 นะครับผมก็เรามาดูกันว่าเสียงเจ้าตัว KMS นะครับS1 นะครับเสียงมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับโอเคเรามาเสียบแฟลชไดรฟ์กันเลยนะครับ
Play by USB drive.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room.
เดี๋ยวเราจะลอง test เสียงนะครับว่าเสียงมันจะดังขนาดไหนนะ
I hate how you assume I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain. 'Cause you know you're on the run.
มีคำว่า U นะครับ U30 นะครับก็คือเป็นระดับเสียงเพลงนะครับผม
I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave. 'Cause you are the only one. 'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one.
นะครับขอลดเสียงนะครับเสียงนะครับเท่าที่ฟังนะครับถือว่าโอเคทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับทั้งเสียงเบสเสียงแหลมออกมาครบนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเล่นปุ่มโหมดไฟนะครับว่ามันสามารถปรับได้กี่โหมดนะครับ โอเคโหมดไฟคือตัวที่2นะครับเรามาดูกัน1นะครับขออนุญาตปิดไฟนะเอาให้มืดตึ๊บเลย ต่อไปโหมดที่2ครับ ไฟจะกระพริบนะ โหมดที่3ปิดเลยครับ เดี๋ยวเราจะนับปิดไฟเป็นโหมดที่1นะ อันนี้คือโหมดที่2นะครับผม โหมดที่3ครับ โอเคสรุปว่าโหมดไฟปรับได้แค่3โหมดนะครับตัวนี้สำหรับเจ้าตัว Kimiso นะครับหรือ KMS-S1 นะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่น Equalizer ดูว่ามันจะกดได้จริงหรือเปล่านะครับ
Why do you always
Equalizer
It's not right.
ตัวนี้ เดี๋ยวรอจังหวะเพลงก่อนนะ
But I know what you've been through.
มีขึ้นอยู่ EQ 1 Equalizer นะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด เรียกว่า 6 โหมดนะครับเรามาดูโหมดที่ 1 ผมจะเร่งเสียงสุดๆหน่อยนะ
Sorrows in your brain, 'cause I know you're on the
เสียง volume อยู่ไหนvolume อยู่นี่
your cities to my light.
ต่อไปเป็น Equalizer 2
'Cause you are the only one.
ต่อไป Equalizer 3 ครับ Equalizer 4 Equalizer 5
I take pleasure in the pain, sorrows in your brain,
0 ครับก็คือ 6
'cause I know you're on the run. I take pleasure.
โอเคนะครับก็ผมขอรีวิวนะครับเจ้าตัว KMS นะครับ01 ประมาณนี้นะครับก็สำหรับลำโพงเจ้าตัวนี้นะครับราคาอยู่ประมาณที่นะครับประมาณ 700-800 บาทนะครับก็ ราคานี้นะครับก็ให้มานะครับเป็นไฟนะครับLED นะครับแต่ไม่ใช่ LED วงแหวนเป็น LED หลอดนะก็ถือว่ายอมรับได้เสียงโอเคนะครับทั้งเบสทั้งกลางนะครับผมสามารถปรับโหมดไฟได้3โหมดแล้วก็สามารถปรับ Equalizer ได้6โหมดนะครับ Equalizer นะครับจะเป็นขึ้นที่ตรงหน้าจอตรงนี้นะครับที่เขียนว่า Q นะครับ นี่นะครับอันนี้ Volume EQ นะครับจะมี EQ 1 2 3 4 5 แล้วก็0นะครับ โอเค ยังไงก็คลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ในการเลือกซื้อของนะครับผมก็ยังไงคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ